The right word to.
ตอนนี้เรากำลังขึ้นไปบนภูเขาค่ะ โดยกระเช้าไฟฟ้า ตอนนี้อยู่ครึ่งทางแล้ว Let's go.
Yes. Where do you want me to drive?
We are på väg.
Okay, go fast.
På väg till berget.
Toppen.
Toppen.
Stop.
ไปกันเลย อันนี้เป็นสถานที่ที่เราอยู่ค่ะ อ่านไม่ออกเป็นภาษาเยอรมัน ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ จะให้ดูบรรยากาศโดยรอบ เทือกเขาแอลป์ ไปหาเก็บเห็ดซะบ่วะเป็นแต่มีเห็ดแท้ Can we looking for mushroom swamp?
Yeah.
Leta svampar.
I say like I always say when I don't want to do it. Look a little dry.
<laughs> Oh yes, <laughs> dry. Yeah, it's dry maybe. Yeah, let's let's see.
Yeah, you can look for some. Why not?
เห็นภูเขาสูงๆตรงนู้นไหมคะ เราจะขึ้นไปตรงนู้นแหละ สังเกตว่ามันจะไม่ค่อยมีต้นไม้เท่าไหร่ มันสูงเหลือเหนือระดับน้ำทะเลเยอะ มันก็จะต้นไม้ก็จะขึ้นไม่ค่อยได้ จะเห็นภูเขาฝั่งนู้นก็จะไม่มีต้นไม้ ช่วงหน้าหนาวน่าจะสวยนะเนี่ย คนน่าจะมาเล่นสกีเยอะ หูเริ่มอื้อแล้วค่ะ
A little colder up here, I hope.
ไอ้ยักษ์คะ
No, I, I don't need jacket when it's cold. But we do what we
มา ถึงแล้วค่ะ โอ้ยบรรยากาศดีมากเลย ดูเหมือนคุณตาคุณยายกำลังจะเดินป่า จอดแวะชมไอ้นี่กันแป๊บนึง Information Information After this we will go there.
Can you help me to
Huh?
protect this part?
ชมความสวยงามของเทือกเขาแอลป์ วันนี้วันที่ สาม กันยายนค่ะ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จะเข้าหน้า อ่า อะไรนะ ฤดูใบไม้ร่วงแล้ว แต่ก็ยังมีแดดอยู่ ยังสวยอยู่ ยัง ก็ยังเป็นซัมเมอร์อยู่ โอเคค่ะ จะเข้าไปทานข้าวในร้านอาหารละ เดี๋ยวจะให้ดูความสูงเหนือระดับน้ำทะเล หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เมตร เดี๋ยวจะให้ดูชื่อสถานที่หญิงอ่านไม่ออกนะ มันเป็นภาษาเยอรมนี เยอรมัน ใครอ่านออกก็อ่านตามนี้ได้เลยนะคะ ไม่รู้จริงๆ ไม่มีความรู้ แต่แค่อยากพาเพื่อนๆเที่ยว ไปแล้วค่ะ ขออนุญาตไปทานข้าวก่อน ได้เวลา ได้ ได้เวลาลงแล้วค่ะ เมื่อกี้ประตูไม่ปิดตกใจหมด
All right.
No shall we tillbaka?
Oh yeah, these have air conditioning, I think. The other one didn't have.
Ja.
Shit, that was bad.
Maybe not air condition, just let air in little. You see they all open up there.
Yeah, the, yeah, they open up this one.
Yeah.
Shit. I didn't open up because I didn't want to touch anything because then you're angry and then video control, but you actually can open this shit. Just do like that.
Maybe they open.
You just go by yourself. So no air condition in my opinion. You're right about that. Du har rätt, tanta. Oh, they're a little higher mountains.
หลังจากลงมาจากเขาเสร็จแล้วก็มาเล่นเครื่องเล่นนี้ต่อค่ะ จะคล้ายๆสวนสนุกค่ะตรงนี้ Oh yeah. I don't know, maybe just the children or we can go or not. Let's see. นั่นค่ะ เป็นเหมือนรถกำลังวิ่งลงจากภูเขา Roller coaster สำหรับเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ก็สามารถเล่นได้ยังไม่รู้นะคะ เดี๋ยวไปถามข้อมูลดูกัน อ๋อ ลูก drop ไอ้ how to say ลูกตะก๊อต ผู้ใหญ่ก็เล่นได้ค่ะ โอ้ เฮ้ย ต้องขับด้วยตัวเองด้วย มีเบรกกับ น่าตื่นเต้นค่ะ มีเบรกแล้วก็คันเร่ง เราจะขึ้นไปดูว่ามันเป็นยังไง แต่ตอนขึ้นน่าจะถ่ายวิดีโอไม่ได้ค่ะ เพราะว่าต้อง ต้องควบคุมด้วยมือสองข้าง เบรกและคันเร่งให้ประสานกัน เพราะฉะนั้นจะให้ดูเฉพาะตรงนี้นะคะ
Ich hab Muffel. Ich hab Vollgas. Ich hab Vollgas.
กำลังไต่ขึ้นไปค่ะ แต่ถ้าลงจริงๆแล้วอาจจะถ่ายให้ดูไม่ได้นะคะ เพราะตอนนี้ขึ้นไปยังพอถ่ายได้อยู่ แต่ถ้าลงจริงๆต้องใช้สองมือเพื่อที่จะหยุดความเร็วแล้วก็เบรก ตอนนี้เรากำลังไต่บนภูเขา Excited นู่นโจนัสไปที่นู่นแล้ว ถึงเวลาลงแล้วนะคะ มาถึงแล้วค่ะ หมู่บ้านที่สวยที่สุด เขาบอกอย่างนั้นนะ หมู่บ้านดอกไม้ที่สวยที่สุด How to say this village?
Alpenbach.
Right? No?
Ja.
Albach.
Alpenbach.
Nah, I don't think so. I say Albach.
Aha, Alpbach. Ja, ja, Alpbach.
เดี๋ยวจะพาเดินชมรอบๆหมู่บ้านเด้อ บ้านหลายๆหลังก็คล้ายๆกันนะ
You want to take out money or not?
We do later. อ๋อ ตรงนั้นมีโบสถ์ด้วย
Case Alpbach.
นี่เป็นโบสถ์ เต็มไปด้วยหมู่มวลดอกไม้ What they call the village is uh, Blumo.
Altbach.
The Blumo village, what they call.
Ah, this is the most uh, best flower village in Europe.
I said the best flower village in European, best beautiful.
Over up there.
เรากลับมาถึงที่พักกันแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปเที่ยวงงๆในดงแอลป์ที่ออสเตรียวันแรก ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ถ้าใครคิดจะหาความรู้สาระ และก็ความบันเทิงในคลิปนี้บอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าไม่มี แค่อยากพาเพื่อนๆเที่ยวค่ะ